สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำอินเทอร์เน็ตบ้านให้เร็วแรงทะลุโลกเลยนะครับ เราก็ต้องมีตัวกระจายอินเทอร์เน็ตที่เร็วแรงทะลุโลกก่อนนะครับ วันนี้เป็นเครื่องนี้เลยนะครับ เป็นตัวกระจายอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เร็วแรงที่สุดในโลกนะครับ เพราะว่าโลกเราเทคโนโลยีมาสุดเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวกระจายอินเทอร์เน็ตตัวนี้ทำไมมันเร็วแรงที่สุดในโลกนะครับ เพราะว่ามันรองรับนะครับอินเทอร์เน็ตได้ถึง สิบ จิกะบิต นะครับ ไม่ใช่เมกะบิตนะ สิบ จิกะบิตนะครับ คือแรงแค่ไหนครับ เอ่อโหลดไฟล์นะครับ โฟร์ เค นะครับเพียง สิบ วินาทีได้นะฮะเร็วแรงมากๆนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะ ตัวเสียบคอมพิวเตอร์ด้วยตัวฮาร์ดดิสก์อะไรเงี้ยเก็บข้อมูลด้วยนะครับ อ่ามันคือ เจ้าตัวนะครับ Switch Hub นะครับ สิบ จิกะบิตนะครับ เดี๋ยวเราแกะมาดูกัน อุ้ย ขีดทำไมนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ เป็นสวิตช์สิบ จิกะบิตนะครับ เอ่อ ทั้งหมด แปด พอร์ตนะครับ ตัวนี้ต่อทั้งบ้านนะครับ แปด พอร์ตเนี้ยใช้ได้ แปด ห้องนะครับ แล้วก็แต่ละห้องก็ใช้เน็ต สิบ จิกได้เลยนะ แต่ว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตที่บ้านเรามันยังแค่สูงสุดน่าจะ สอง จิกนะครับ ก็ต้อง รออนาคตอีกนิดนึงนะ ถ้าเน็ตไปถึง สิบ จิกเราก็ใช้ระบบแลนเดิมได้เลยนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะใช้ตัวนี้นะครับ เราต้องมีสายแลนที่รองรับ แคท หก ขึ้นไปก่อนนะครับ เราก็มาดูสายแลนก่อนนะครับ สายแลนเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียก แคท หก เขาเรียกมาย่อมาจาก Category นะครับ ซึ่งหมายถึงนะครับ เอ่อ เวอร์ชันนะครับ ของเฉพาะนะครับ ของ สายแลนนั้นๆนะครับ อย่างสายแลนนะครับ เป็น แคท ห้า อี นะครับ รองรับได้แค่ หนึ่ง จิกะบิตนะครับ หรือ พัน เมกนะครับ ซึ่งตอนนี้เน็ตที่บ้านเรามันก็ไปถึง พัน เมกแล้วนะครับ ในบางค่ายนะ แล้วก็ แคท หก นะครับ รองรับได้ถึง สิบ จิกะบิต แต่ได้ ห้าสิบห้า เมตรเท่านั้นนะ เกินกว่านั้นก็จะเป็น ห้า จิกะบิตนะครับ แล้วก็ แคท หก เอ นะครับ ก็คือทำ สิบ จิกะบิต ได้ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ จะเทียบเท่ากับ แคท เจ็ด นะครับ ที่ทำ สิบ จิกะบิต ได้ หนึ่งร้อย เมตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็เร็วแรงที่สุดนะคือ แคท แปด นะครับ ซึ่งสายแลนมีแล้วนะครับ มีขายแล้ว รองรับได้ถึง สี่สิบ จิกะบิต สามสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ สิบ จิกะบิต หนึ่งร้อย เมตรนะ ตัวนี้นะครับ มันก็จะทำได้สูงสุด สิบ จิกะบิต เพราะว่าเป็นแรงที่สุดในตอนนี้ที่มีขายแล้วนะครับ นอกนั้นมันยังไม่มีขายนะ สาย สวิตช์ที่รองรับ สี่สิบ จิกะบิต นะครับ ออปติกก็ยังน้อยเลยนะครับ แลนนี่น่าจะยากเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ครับ เป็นสวิตช์ครับ ที่กระจายเน็ต สิบ จิกะบิต ได้นะ นี่ ด้านใน ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ สวิตช์ที่รองรับความเร็วเน็ตขนาดนี้นะครับ ราคาสนนราคานะครับ ตัวนี้นะฮะ บอกเลยว่าแรง <laughs> ราคาแค่ตัวกระจายอินเทอร์เน็ตนะครับ หมื่นสี่นะครับ ตัวนี้หมื่นสี่ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามได้นะ ขายนะครับ ขายขายหมดทุกอย่างนะครับ อยากได้อะไร เรามีขายหมดนะครับ สาย Cat แปดก็มีนะครับ ร้อยกว่าบาทนะครับ สาย Cat แปดหลักร้อยนะ อ่ะ ทีนี้หลังเราแกะออกมาแล้วนะครับ นี่ อ่ะ โทษทีนะครับ หลังเราจะแกะออกมานะครับ เจ้าตัว สวิตช์สิบ กิกะบิตนะครับ มันจะเขียนยังไง คือเราดูยังไงว่าเป็นสิบ กิกะบิตนะครับ เราต้องดูเนี่ย แปด พอร์ตนะครับ สิบ จิก multi gigabit นะครับ ก็คือมากกว่าหนึ่งนะฮะ มากกว่าหนึ่ง multi ก็มากกว่าหนึ่งนะ สิบ จิกมากกว่าหนึ่งพอร์ตนะครับ ได้ถึงแปดพอร์ตนั่นเองอ่ะเราก็แกะออกมา แกะออกมาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันนะครับ อันนี้ประกันศูนย์ไทยนะครับ นำเข้ามานะครับ เรายังอ่ะแกะออกมานะครับปึ๊บนะครับ เปิดกล่อง ก็ข้างในก็มีสวิตช์สิบ กิกะบิตนะครับ ตัวไม่ใหญ่เลยนะครับ มีคู่มือก่อนนะครับ อ่ะ Guide Installation นะครับ ไม่ต้องไปอ่านหรอก สวิตช์มันใช้ก็เสียบๆก็ใช้ได้แล้วนะครับ มันใช้งานง่ายนะ นี่ออกมานะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะครับ สวิตช์ทั่วไปเดี๋ยวนี้หนึ่งกิกะบิตเล็กนิดเดียวนะครับ ตอนนี้สิบจิกก็เลยใหญ่หน่อยนะ นี่รองรับนะครับ ทั้ง สองจุดห้า กิกะบิต สิบ กิกะบิต แล้วก็ หนึ่ง กิกะบิตนะครับ รองรับหมดเลย แล้วก็มีไฟ status บอกนะครับว่ามันทำงานที่ อ่า ความแรงเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียว สองจุดห้า จิกนะครับ ถ้าเป็นสีส้ม หนึ่งทับร้อยนะฮะ แล้วก็มี แอล อี ดี ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือ สิบ จิกกับ ห้า จิกนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ สวิตช์สิบ กิกะบิตนะครับ ปลั๊กด้านหลังนะครับ ก็เป็นปลั๊กที่ใช้เสียบ เอ่อ สาย เอ ซี ได้ตรงไม่ต้องมีอะแดปเตอร์นะ ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้เสียบได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีอะแดปเตอร์อะไรคล้ายๆใส่เครื่องขุดนะครับ เสียบเข้าไปก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้อง installation อะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องลงเฟิร์มวงเฟิร์มแวร์อะไรนะครับ เสียบแลนก็ใช้ได้เลยนะครับ สวิตช์มันใช้งานง่ายนะ ก็ประมาณนี้ครับ เจ้า Switch สิบ Gigabit นะครับ เอามาให้ดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ แล้วมันแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนะครับ ก็คือโหลดเร็วเท่ากับ อ่าเน็ตเอ่อหนัง โฟร์ เค หนึ่งเรื่องนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีก็โหลดได้ และสามารถตัดต่อวิดีโอนะครับ ผ่านแลนได้เลยนะครับ จากเครื่องอีกเครื่องหนึ่งหรือจากตัวของ เอ็น เอ เอส นะครับ หรือว่าตัวเก็บข้อมูลที่อื่นนะฮะที่ที่บ้านนะครับ ที่ผ่านแลน สิบ จิกเนี่ย สามารถตัดต่อเราใช้โปรแกรมผ่านตัว ฮาร์ดดิสก์นอกได้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เหมือนกับเป็นกลายเป็นฮาร์ดดิสก์ข้างในเครื่องเลยนะฮะ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ